สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นะครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับก็ จะนำพาท่านผู้ชมนะครับ มาชม เบาะหนังนะครับ อย่างดีนะครับ เบาะหุ้มนะครับ หุ้มเบาะรถนะครับ รถกระบะนะครับผม ตัวนี้ผมรีวิวของ isuzu นะครับผม All New สองพันสิบสี่ นะครับ หรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับผม เบาะที่ว่านี้นะครับ ใช้ได้ตรงรุ่นกับปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเก้า นะครับ นะครับ ลองมาดูกันนะครับ ผมซื้อมาในราคา หกร้อยสิบ บาทนะครับ คู่หนึ่งนะครับผม สองอันนะครับ แล้วก็วันที่ซื้อมานะครับ เอ่อทำไม่เป็นด้วยนะครับ ลองผิดลองถูกนะครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ วันที่ทำนะครับ แต่จะมาอธิบายให้ฟังว่า อ่า มันมีจุดไหนนะครับ ที่เราจะต้องมีเทคนิคในการแกะ การตัดต่อ บางบางจุดมันต้องได้ใช้คัตเตอร์ตัดนะครับผม เดี๋ยวเข้ามาดูกันเลยนะครับ ข้างในนะครับ นี่ครับผม อ่า อันนี้นะครับข้างในนะครับผม รถ ดีแม็ก นะครับของผมนะครับ All New อ่า สองพันสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม ปึ๊บนะครับผม นะครับ ดูรูปทรงนะครับ อันนี้เป็น ดีแม็ก นะครับผม เห็นไหมครับ หนังอย่างดีเลยนะครับ อ่า หลังจากที่ติดตั้งมาแล้วก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ผมยังไม่ได้ถ่ายนะครับ ยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับผม อ่า ใช้เองใช้ดีนะครับผม ลองแล้วนะครับ ใช้เองก็เลยอยากจะแนะนำนะครับ ให้ เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ อ่า ซื้อมาใช้ได้เลยนะครับผมนะครับ ตอนแรกทำไม่เป็นนะครับ อันนี้เราก็ มันจะมีสามส่วนนะครับผม ส่วนตรงหัวนะครับ ตรงเบาะ อ่า หนุนหัวนะครับ แล้วก็ เบาะพิงหลัง แล้วก็ตรงนั่งนะครับ มันจะเป็นสามชิ้นนะครับผม แล้วก็มีตีนตุ๊กแกนะครับ ที่เขา แถมมาด้วย แล้วก็มี ตัวเกาะนะครับผม นะครับ มีอยู่สามอย่างนะครับ อันนี้เป็น All New Space Cab นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม นะครับ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด นะครับผม สีขาวนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างหลังเลยนะครับ ปึ้งนะครับ อันนี้เป็นขนมนะ ขนมนะครับ ดูด้านหลังนะครับ นะครับ ก็อาจจะไม่มืออาชีพเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ทำ วันนั้นทำทุลักทุเลนะครับ เพราะไม่รู้หลักการนะครับผม พอเราเข้าไปดูเทคนิคใน YouTube ที่เขาสอนนะครับ ก็ สามารถทำได้นะครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังมีที่ใส่เอกสารใส่ของได้นะครับผม จะเป็นขวดน้ำเป็นอะไรที่คนนั่งเบาะหลังนะครับ เหมือนกันทั้งคู่นะครับผม เหมือนกันนะครับ อ่า มาดูกันว่า ตรงไหนที่มันลำบากนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคง่ายๆเลยนะครับ ธรรมดาแล้วนะครับ ถ้าถ้าผมไม่ ไม่เจาะเข้าไปดูเทคนิคใน YouTube นะครับ ผมก็จะ คลุมตรงนี้ ลงมาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเอาเชือก ดึงแล้วก็งัดๆกันตรงนี้ เพื่อจะเกาะ ซึ่งมันก็ได้นะครับ แต่มันไม่สวยงามนะครับผม แต่เมื่อเรารู้หลักการแล้วก็เข้าแน่นเลยครับ เห็นไหมครับ เข้ารูปครับ นะครับ ทุกส่วนนะครับ เข้ารูปหมดเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ประทับใจมากครับ หลังจากที่ใช้รถมาเจ็ดปีนะครับ ผมยังไม่เคย ซื้อเบาะลักษณะนี้นะครับ ผมก็ใช้ ราคาถูกๆนะครับร้อยกว่าบาทนะครับ ที่เป็นผ้านะครับผม ดูนะครับ ชิ้นที่หนึ่งกับ เบาะนั่งกับเบาะพิงเนี่ยมันจะแยกส่วนกันมานะครับ อ่าเราจะใส่ตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ เราจะใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ เราก็แค่ถอดอันนี้ออกนะครับผม ตัวนี้มันกดตรงนี้แล้วมันก็พอกดตรงนี้เข้าไปมันก็จะดึงขึ้นได้นะครับ ดึงขึ้น เราก็แยกส่วนออกไปทีนี้เราก็เอาตัวนี้คลุมลงมาเลยนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ตรงนี้เขาไม่มีรูมาให้นะครับผม เราจะต้องเอามีดเฉือนหน่อยหนึ่งนะครับ อ่าตรงเบาะนะครับ ตรงหนังตรงนี้ตึ๊ด แล้วเราก็บีบลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ สี่เหลี่ยมนี้ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับผม อ่าพร้อมที่จะเอาตัวนี้เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็สวมเข้าเหมือนกันครับ ค่อยๆนะครับผม ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องแรงมากนะครับ ค่อยๆดึงซ้ายดึงขวาแล้วก็บีบ บีบเข้าไปนะครับผม อ่า พอลงมาแล้วนะครับ มันก็จะเข้ารูป เราก็จะดึง เขามีวิธีอยู่หรอกครับผมก็จะอ่าเราก็จะดึงอันนี้ไปข้างหลังนะครับ แล้วก็เกาะไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปดูรีวิว ในช่อง YouTube เพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนของผมนะครับ จะแนะนำ จะแนะนำสินค้านะครับที่ผมใช้นะครับผม ส่วนรีวิวการ ติดตั้งนั้นดูที่ช่องอื่นเพิ่มเติมได้นะครับ นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ มันมีเทคนิคอยู่นะครับ คือตรงนี้มันจะยัดลงไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่ ไม่อ่าไม่แกะตัวนี้ให้คลายออกมานะครับ ดูนะครับ นี่ครับผมนี่ครับ ตรงนี้มันเป็นรูน็อตนะครับ สามารถใช้ไขควงนะครับ หมุนออกมานะครับผม มันถูกซ่อนไว้นะครับ เมื่อหมุนออกมามันก็จะแกะออกมาง่ายๆ แล้วก็เรายัดเบาะลงไปในนี้ได้นะครับผมนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะมีน็อตตรงนี้เหมือนกันนะครับ น็อตอยู่ใต้ตรงนี้นะครับ ใช้ไขควงแกะออกมานะครับ มันก็จะหลวมออกมาเลย คลายออกมาแล้วก็ เบาะเราก็ยัดลงไปได้นะครับ ยัดลงไปแล้วก็ดึง ผ้าสีขาวนะครับ ไปเชื่อมกับด้านอื่นนะครับ เดี๋ยวเราโค้งไปดูฝั่งคนขับนะครับผม เดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งคนขับกันนะครับ ตัวนี้เป็นสไปแคปสีขาว อ่านะครับ ปึ้ง เปิดออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ทางนี้ค่อนข้างจะสว่างอยู่นะครับ <laughs> มีขนมด้วย เดี๋ยวผมเก็บขนมไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับผม เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แหละครับ ที่ผมเหงื่อแตกนะครับ เมื่อผมรู้แล้วผมก็อยากจะถ่ายทอดนะครับผม นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราไม่รู้นะครับผม เราต้องคลายตัวนี้ออกนะครับ มันมีน็อตนะครับ อ่า แล้วก็มีตรงนี้นะครับ ผมมาข้างหน้านะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีน็อตนะครับ ผม อยู่แถวๆนี้นะครับ อ่า มีด้านหน้าและด้านข้างนะครับ ผม คลายออกมา เราก็สวมเบาะนั่งเข้าไปเลยนะครับ สวมด้านโน้นด้านนี้ อ่า ตรงที่คลายน็อตมันมีด้านเดียวนะครับ มีเพียงแค่ด้านข้างนะครับ ผม สวมไปให้แน่นเสร็จปั๊บ ยัดลงไป แล้วก็ขันน็อตเข้าเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตรงอื่นก็ไม่ยากครับ เหมือนกันนะครับ ผม เหมือนกันนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ปลดออกมานะครับ ผม ปลดออกมา ตอนนี้ผมถือกล่องอยู่ มันปลดตรงนี้ได้นะครับ บีบลงไปแล้วก็ดึงออกมานะครับ เพราะว่าตรงนี้เห็นเขาอ่าถ่ายคลิปสอนเรื่องความปลอดภัยของรถนะครับ ทุกคนจะต้องรู้วิธีการถอดหมอนเบาะนะครับ ผม ถอดออกมาเพื่อจะทุบกระจกในเวลาที่รถเกิดอุบัติเหตุนะครับ ถอดออกมาเสร็จแล้วก็ค่อยๆสวมนะครับ มันจะแน่นนะครับ เข้ารูปมากนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ วันนั้นผมตกใจมากเลยนะครับ ผม <laughs> วันนั้นเหงื่อแตกนะครับ ตั้งแต่บ่ายสามจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ซึ่งมันเส้นผมบังภูเขานี่เองนะครับ ผม เมื่อรู้แล้วผมก็อยากจะมาถ่ายทอดนะครับ สำหรับผู้ที่รู้ก็ดีดียินดีด้วยนะครับ ผม ถือว่าเป็นงานแรกนะครับที่ทำเองสวยมากสวยมากนะครับ เห็นไหมครับ สีแดงดำนะครับ ตัวหนังสือ All New D-Max นะครับผม รุ่นนี้ของผม สองพันสิบสี่ นะครับ เบาะรุ่นนี้สองเอ่อหกร้อยสิบ บาทนะครับ ผมสั่งใน Lazada นะครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับ ร้านค้านะครับ แนะนำเลยครับร้านนี้ครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับ ให้เพื่อนๆอ่ากดเข้าไปชมได้ครับ มีทุกยี่ห้อทุกบริษัทนะครับ อ่าเบาะประเภทนี้นะครับ ผมแบบเดียวกันนี่แหละครับนะครับ ทุกอ่าทุกค่ายของรถยนต์นะครับ มีทั้งกระบะมีทั้งรถยนต์ทุกประเภทนะครับ ผมนะครับ เข้าไปชมได้นะครับ ส่วนรถผมเป็นรถ isuzu นะครับ สั่งมาไม่ผิดหวังเลยนะครับ ครั้งเดียวนะครับ ผมไม่มีส่วนไหนเสียหายนะครับ ผมก็ขอบคุณทางร้านแล้วก็ไปกดให้ดาวแล้วก็รีวิวให้แล้วนะครับ ใช้ดีนะครับ ผมคงอยู่ด้วยกันอีกนานนะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้รู้เทคนิคด้วยตนเองด้วยนะครับ ผมงมอยู่ตั้งนานนะครับ เพื่อนๆครับนะครับ ด้านหลังก็มีที่ใส่เอกสารมีใส่ขวดน้ำนะครับอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆเข้าไปชมได้นะครับ ทุกยี่ห้อทุกบริษัททุกรุ่นนะครับ อยู่ที่ร้านนี้นะครับ เขาบริการดีมากนะครับอ่าโอเคนะครับ ก็พาท่านผู้ชมมาดูแล้วนะครับ แต่วันวันที่ผมรีวิวไอ้วันที่ผมติดตั้งเนี่ย ผมไม่กล้ารีวิวนะครับ เหงื่อแตกเต็มตัวเลยครับ แต่มันผ่านมาแล้วนี่ผมก็นำความรู้นะครับ เล็กๆน้อยๆมาเล่าให้ฟังนะครับนะครับ มันทำได้เองนะครับ ไม่ต้องไปจ้างนะครับทำได้ผู้หญิงผู้ชายก็ทำได้นะครับ มันมีเทคนิคครับผมหน่อยเดียวแค่นั้นเองนะครับ ลองผิดลองถูกนะครับ มีคำแนะนำติชมอะไรก็พิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ